มีประวัตินะไปไอ้ตอกไม้แล้วก็ตอกตอกตอกอยู่นะตอกจนตอนนี้ปวดทั้งข้อมือแล้วก็ชามือเวลาชาเนี่ยชานี้นิ้วนี้นิ้วนี้เนี่ยเวลาชาเนี่ยชานิ้วนี้เนี่ย3 นิ้วและนิ้วนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ยชัดเจนนะส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าเกิดเราไปตอกอะไรเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เส้นประสาทตรงบริเวณของข้อมืออักเสบหรือว่าบางทีไปเจาะสว่านเนาะหรือว่าคือไอ้ถือเครื่องตัดหญ้าหรือว่าตัดไม้เนี่ยมันก็จะสั่นพอสั่นเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้เส้นประสาทตรงนี้อักเสบแล้วมีอาการได้นะครับเดี๋ยวมาดูไอ้ตรวจไอ้ดูนิดหนึ่งนะ อันนี้นะฮะอันนี้เราตรวจด้วยอัลตราซาวด์ดูนะ เส้นประสาท median nerve นะตรงนี้นะที่มันบวมแล้วก็ที่ว่าหนาตัวคือตรงนี้พังผืดที่ว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทคือพังผืดตรงนี้มันหนาแล้วไปกดทับเส้นประสาทตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นพังผืดกดทับเส้นประสาทเนาะงั้นอันนี้ต้องให้คนไข้หลีกเลี่ยงไอ้พฤติกรรมที่ต้องไปตอกว่าไปใช้เครื่องมือที่มันสั่นๆบางคนขับมอเตอร์ไซค์ก็จะทำให้มีการชามือเนี่ยได้นะ เดี๋ยวการรักษานะเดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบก่อนนะครับ ตอกเนี่ยนิดเดียวเนอะนี่เข็มนะ นี่นะเราฉีดยา นี่นะเวลาเราฉีดยาเนี่ยเราเลาะ เราไม่ได้ฉีดเข้าตรง เส้นประสาทนะเราฉีดยาเลาะพังผืดตรงนี้เห็นไหมฮะ พังผืดเนี่ยที่เนี่ยเลาะเส้นประสาทออกมาตรงนี้ นี่เลยเนี่ยอันนี้เส้นประสาท